ฮั่นจียอนควงกันสวีทที่เกาหลี ทุ่มหนักควักเงินก้อนใหญ่ให้แม่ยาย บ้านพักที่เกาหลีจียอนพาแฟนหนุ่มฮั่นเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ถึงที่ เรียกว่าชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะคู่นี้ หนุ่มหุ่นแซบฮั่นอิสริยะ หรือฮั่นเดอะสตาร์กับสาวเกาหลีซอจียอน หลังจากพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนมาเป็นคนสนิท ล่าสุดคู่นี้ก็จัดทริปไปเที่ยวเกาหลีกันอีกแล้ว เพราะว่าทั้งคู่นั้นก็เอาใจแฟนมากๆ โดยเฉพาะฮั่นที่ขยันโพสต์รูปคู่ งานเสื้อคู่กับจียอนก็มาอีกเช่นเคย และสำหรับทริปนี้ดูเหมือนว่าจะหวานกว่าทุกครั้ง เพราะว่ามีฮั่นความมุ้งมิ้งมากกว่าเดิมมาบอกว่า ช่วยชัดเจนหน่อยฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอ และจียอนก็เข้ามาตอบว่าฉันคุยกับเธอคนเดียวรู้เปล่า และที่พีคสุดก็ต้องยกให้ภาพล่าสุดเลยล่ะค่ะที่ฮั่นโพสต์เป็นภาพมองตาจียอนหลายรูป และแคปชั่นที่เขียนสั้นๆแต่น่ารักมากๆ เป็นแฟนกันนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาแซวกันเยอะๆ โดยเฉพาะเพื่อนบ้านเดอะสตาร์ขนาดบี้สุกฤษฎิ์ที่ไม่ค่อยได้เห็นคอมเมนต์ยังแซวกันเลยฮั่นแน่น่ารำ กว่าจะจบทริปก็คงได้เห็นความหวานของคู่นี้กันเยอะแน่ๆ แฟนๆ ก็รอกดไลค์กันได้เลย เมื่อออมมาของคุณแม่สาวจียอนมาอยู่ประเทศไทยในช่วงวันเกิดพอดี ฮันก็บอกว่าจียอนมีของวันเกิดมาให้แม่ โดยเป็นเงินสด ทั้งคู่กำลังคิดแผนกันอยู่ เตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดออมมาอายุ 60 ปีเต็ม ขณะพาออมมาไปเลือกซื้อกระเป๋า ว่าที่ลูกเขยแสนดีฮั่นได้ดูแลคุณแม่จียอนอย่างดี แถมไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์คุณแม่แฟนสาว ก่อนจะจัดเซอร์ไพรส์ฉลอง 60 ปี ฮั่นจะให้ของคุณแม่จียอนได้นอนนับบนเงิน โดยปูพลาสติกที่เตียงแล้วก็นำเงินสดจำนวนมากโปรยวางเรียงเอาไว้บนเตียง งานนี้เมื่อคุณแม่ของสาวจียอนเปิดประตูห้องนอนเข้ามาจะต้องตกใจหนักมากเลยล่ะค่ะ จียอนก็บอกคุณแม่ว่าลูกอยากให้คุณแม่ได้นอนบนกองเงินกองทอง ด้านคุณแม่ก็ตกใจหนักพร้อมกับบอกว่าขนลุกไปหมดแล้วก่อนจะนำเค้กมาเซอร์ไพรส์พร้อมเพลงวันเกิดด้วย คุณแม่บอกว่าอยู่มา 60 ปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย ปีนี้ออมมารู้สึกดีใจที่ได้ลูกชายเพิ่มมาอีกหนึ่งคนในครอบครัว และก็จัดวันเกิดให้ออมมาอลังการขนาดนี้ กับของขวัญอีกมากมายที่ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงดี ยังไงก็ขออวยพรให้ลูกๆมีความสุข ออกมาพูดอะไรไม่ออกเลย พร้อมกับสวมกอดขอบคุณฮันด้วย ก่อนจะสวมกอดลูกสาวด้วยความภูมิใจทำเอาน้ำตาไหลกำลังหวานแบบสุดๆสำหรับซอจียอนกับหนุ่มฮั่นอิสริยะ หลังประกาศตัวคบหากันมาได้สักพักใหญ่ก็ได้เดินทางไปเจอครอบครัวฝ่ายหญิงกันมาแล้ว งานนี้หนุ่มฮั่นทุ่มเทถึงขนาดตั้งใจเรียนภาษาเกาหลีเพิ่มกันเลยทีเดียวล่ะค่ะล่าสุดตัวจียอนเองก็มาเปิดใจว่า เวลาที่พี่ฮั่นไปเจอที่บ้านเราก็สนุกดี เพราะว่าพี่ฮั่นกับที่บ้านจียอนมีความแตกต่างกันทางด้านภาษา จียอนเป็นคนกลางที่แปลได้ บางทีพี่ฮั่นก็อยากจะคุยกับคุณแม่ แต่คุณแม่จียอนไม่รู้เรื่องภาษาเลยก็เลยจะค่อนข้างยากนิดนึง เขาก็จะใช้โปรแกรมแปลภาษาซึ่งมันก็มั่วมากๆ เขาก็มีเรียนภาษาเกาหลี เขาก็เรียนของเขา ล่าสุดก็ไปซื้อหนังสือเกาหลีมาเริ่มเรียนกันแล้วล่ะค่ะ